สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอซ์ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง หอระฆังยอดเป็นบุษบกนะฮะหรือว่าเป็นหอระฆังทรงบุษบกอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผังกันก่อนเลยนะครับมาดูผังก่อนเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นผังลักษณะอย่างนี้นะครับคล้ายๆเป็นย่อมุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ11บล็อกนะครับทุกด้านเนาะนะครับแล้วก็มีการย่อมุมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผังประมาณนี้เลยนะครับ เผื่อนะครับท่านผู้ชมจะกำหนดนะครับจุดต่างๆเนาะเวลาสร้างอะไรเงี้ยนะครับจะได้ดูพื้นที่ได้สะดวกนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มแนะนำบล็อกกันก่อนเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นบล็อกควอตเรียมนะครับวางลักษณะแบบนี้นะฮะ นับดีๆนะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็น 1 2 3นะครับและเว้นตรงกลางไว้นะครับทั้งหมด5ช่องนะครับเว้นไว้5บล็อก1 2 3 4 5นะครับ หลังจากนั้นก็วางต่อไปนะครับ3บล็อก ลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเว้นเอาไว้เนาะนะครับเว้นเอาไว้เลย นะครับ เว้นเอาไว้ก่อนเว้นเอาไว้ก่อน นั้นก็หักมุมแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็นับต่อไปตรงนี้ครับในนี้นับเป็น1เนาะ2 3นะครับ แล้วตรงนี้ก็เว้นไว้5ช่อง แล้วก็วาง1 2 3นะครับทำเหมือนกันทุกด้าน ปึ๊บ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 นี่จะเป็น3นะครับมุมแบบนี้ ทีนี้ก็1 2 3เว้นตรงกลางไว้5นี่นะครับ แล้วก็หักแบบนี้ นะครับให้ดูมุมสูงนะครับจะได้ชัดนะครับประมาณนี้ การวางผังนะครับอยู่ลักษณะแบบนี้เลย หลังจากนั้นนำนะครับบันไดเป็นควอตเรียบนะครับวางนี้ครับปึ๊บ นะครับวางล้อแบบนี้ หักมุมอะไรล้อมแบบนี้เลย นี่นะครับ มีการขดไปขดมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขั้นตอนต่อมานะครับให้นำบล็อกควอตเรียบนะครับวางแบบนี้นะครับน้ำตรงนี้เป็น1บล็อกนะครับนี่ระยะมุมนี้เลยนะครับ วางให้ได้8บล็อกนะครับความสูง2 3 4 5 6 7 8นะครับตรงนี้เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8ทำทุกด้านครับ นี่นะครับเวลามองเห็นจะเห็น8บล็อกนะครับนี่มองอย่างนี้นะครับไล่ปลายนะครับไล่ปลายปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ทำให้ครบทุกมุมทุกด้าน 2 3 4 5 6 7 8นะครับครบ ไล่ไปครับ ทำเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด ขั้นตอนต่อมานะครับคือการสร้างนะครับเป็นซุ้มประตูนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสร้างนะครับ ในการนะครับวางบล็อกควอตซ์นะครับในตำแหน่งตรงนี้ซ้ายหรือขวาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ วางอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ สูงนะครับทั้งหมด6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6โอเค มาอีกด้านหนึ่ง1 2 3 4 5 6นะครับประมาณนี้โอเค จากนั้นนะครับวางลักษณะแบบนี้เนาะนะครับนำบันไดควอตเรียบเนี่ยวางตรงนี้นะครับ smooth quartz นั่นแหละนะครับปึ๊บ แบบนี้ ทำเหมือนเราสร้างบ้านเป็นแบบหน้าจั่วธรรมดานะครับแบบนี้วางกลับหัว นี่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับธรรมดา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่บล็อกเข้าไป นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เห็นช่องด้านหลังไหมครับที่รู้สึกว่าจะยืดๆออกมาเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะนำบล็อกนะครับคอนกรีตแดงวางอย่างนี้นะครับเอาดูดีนะครับ วางอย่างนี้ก่อน นะครับอย่างนี้ปุ๊บ นะครับขึ้นมาอย่างนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูใช่ไหมฮะโอเคนะครับเราจะวางอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ลากขึ้นมา นี่ ปึ๊บถึงตำแหน่งประมาณนี้ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บ เว้นนะครับสำหรับ ใส่ประตูเข้าไปเนาะหรือใครจะเจาะเป็น3ช่องตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ จากนั้นผมก็จะนำบันไดวางตรงนี้อะไรก็ได้นะครับเป็นบันไดควอตซ์นั่นแหละนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วทีนี้ส่วนที่เหลือใช้บล็อกอะไรนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นบล็อกนี้นะครับ บล็อกควอตซ์เรียบๆวางไป ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่นะครับดูใหม่ไม่ต้องกลัว 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6โอเคประมาณนี้ แล้วก็ใช้บันไดควอตซ์ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บขออภัยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยขึ้นไปแบบธรรมดาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับวางกลับหัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็นะครับวางเป็นบล็อกคอนกรีตแดง ลากขึ้นมาถึงตำแหน่งประมาณนี้นะครับ วางเกินนะฮะขออภัย ตรงนี้โอเค นะครับแล้วก็ปิดลากมา ตรงนี้ก็ปิด นะครับเพราะว่าเราต้องอุดช่องตรงนี้เนาะ โอเค นี่ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ใส่มันได้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อุดด้วยสีขาวโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะทำการนะครับปูพื้นบริเวณนี้นะครับ ผมจะปูแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นบล็อกควอตซ์นะครับในการปูให้ทั่วเลย นี่นะครับ ปูให้ทั่วเลย เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็อุดรูนะครับที่เป็นช่องว่างอะไรเงี้ยนะครับ ที่เป็นอยู่ตรงกำแพงผนังนะครับ อุดให้หมดนะครับ แล้วแต่ใครจะไม่อุดก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการนะครับ วางบล็อกแบบนี้นะฮะดูดีนะครับ ดูดีนะครับ วางบันไดนะครับ กลับหัวตรงนี้บันไดควอตซ์เนาะ นี่นะครับ ตรงบล็อกนี้เลย ปึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับ วางล้อมนะครับ ทุกด้านนะครับ ปึ๊บ หักแล้วก็ล้อมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาเราก็จะนำนะครับ บล็อกควอตซ์เรียบเนี่ยวางทับเส้นแบบนี้นะครับ ดูดีนะครับ เส้นอย่างนี้ ปึ๊บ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  มาเป็นเส้นขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่เส้นจะเป็นยึกยักยึกยักนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เราจะเริ่มทำเป็นในส่วนของฐานนะครับ ตัวนะครับบุษบกเนี่ยนะครับ ใครใช้เป็นโทนสีทองก็ได้หรือใครใช้เป็นโทนขาวผมก็ได้นะครับดูเลยนะครับ ถ้าโทนสีทองก็จะคู่แบบนี้นะครับ ทองก็คู่กับเป็น smooth sandstone หรือว่าจะเป็นบันไดไม้ไผ่ก็ได้นะครับ โทนสีนี้นะครับกำลังดี นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มวางเลยนะครับ ใช้แบบนี้ครับปึ๊บลากมาอย่างนี้เนาะ นี่แบบนี้ ดันขึ้นมาแบบนี้ ดันขึ้นมา ดันขึ้นมานะครับ จะเป็นมุมเฉียงแบบนี้เลยนะครับ นี่เขาจะเป็นมุมเฉียงแบบนี้เลย โอเคนะครับ เขาจะเป็นลักษณะเป็นมุมเฉียงนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็นำนะครับเป็นกำแพงหินนะครับไดออไรต์นะฮะ วางแบบนี้ครับ ทับลงไป ทับลงไปเนาะ ทับลงไปนะครับปึ๊บโอ้โหโอ้โห ทีนี้นะครับก็ทำการนะครับวางเป็นลักษณะของบล็อกเนี่ยสอดไปด้านหลัง นี่ มารองรับนะครับหินตรงนี้ โอเคแบบนี้ หลังจากนั้นก็วางทับแบบนี้นะครับทับเจ้าตัวนะครับกำแพงตรงนี้ไป ปึ๊บ วางทับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคชั้นต่อไปสร้างอย่างไรนะครับ เราก็จะทำให้เป็นมุมยึกยักยึกยักคล้ายๆเดิมนะครับจะเป็นผังลักษณะแบบนี้นะครับนี่จะเป็นผังยึกยักยึกยักแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็สอดขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับลักษณะเดิม เราทำทั้งหมด3ครั้งนะครับหรือว่า3ชั้นนั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะครับเดาไม่ยากเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนวางเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็สอดด้านหลังเหมือนเดิม นะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็วางทับเหมือนเดิม นะครับอีกชั้นก็เหมือนเดิมเนาะนะครับก็เป็นช่องแบบซิกแซกแบบนี้นะครับยึกยักยึกยักยึกยักโอ้นะครับประมาณนี้ แล้วก็สอดมานะครับก็เป็นมุมอะไรมุมเฉียงเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็ว่างปุ๊บ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับอย่าลืมวางสอดด้านหลังด้วยนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้วาง ปึ๊บ โอเคนะครับ ต่อมาเราจะเริ่มนะครับวางเป็นในส่วนที่เป็นบุษบกขึ้นมาละเดี๋ยวคอยดูนะฮะวิธีการวางนะครับ ผมมันใช้เป็นสีทองแล้วนะครับตอนนี้เริ่มใช้เป็นสีทองแล้วนะครับ วางงี้นะครับปึ๊บ ลากขึ้นมาเป็นฐานแบบนี้ก่อนดันขึ้นมานะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ก่อน เอาประมาณนี้ก่อน แล้วทีนี้นะฮะเราจะนะครับทำความสูงนะครับในส่วนที่เป็นเสาเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมด กี่บล็อกกี่บล็อก เดี๋ยวผมใช้ประมาณ10บล็อกแล้วกันนะครับ ดูนะฮะ นี้นับเป็นนะครับ1นะครับตรงนี้นับเป็น1เลยนะครับแล้วก็ต่อไปเลยครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตรงนี้เป็น1เนาะนะครับตรงนี้นับเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับนับรวมเสาเนี่ยก็ประมาณ9ถึง10บล็อกกำลังดีนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะฮะสวยงาม สวยงามสวยงามประมาณนี้เลย นะฮะทีนี้ก็วางนะครับดึงลากตรงนี้มา ดึงลากมา เชื่อมนะครับ มุมนอกตรงนี้เชื่อมมา เชื่อมลักษณะแบบนี้ทุกด้าน โอเคนะฮะทีนี้เราก็จะทำการนะครับวางลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นกรอบอยู่ด้านนอกแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขออภัยนะอาจจะวางผิดอะไรบ้าง โอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ด้านบนด้านบนนะครับด้านบน ลักษณะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะวางนะครับบันไดไม้ไผ่แบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เห็นไหมครับ ดูดีนะฮะ นะครับ แล้วก็วางขนาบนะครับด้วย บล็อกนี้นะครับเห็นไหมครับที่ผมถืออยู่นะฮะกำแพงหินทรายนะครับ เหมือนกันทุกด้าน อันนี้เราจะวางเข้าหานะครับจุดตรงกลางตรงนี้ เวลาวางนะครับ นะครับส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นมุมเล็กมุมน้อยเนี่ยผมก็จะเติมเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ โอเค ชั้นต่อมานะครับดูเลยนะครับว่าสร้างอย่างไรเนาะนะครับวางตรงนี้3บล็อกนะครับตรงกับแนวนี้เลยนะครับทุกด้าน นี่ตรงกับแนวตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็วางนะครับมุมเฉียงอย่างนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้ก็ทำการนะครับ วางบล็อกบันไดไผ่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับแต่ละชั้นนะครับชั้นเชิงกรอนนะครับผมอาจจะทำไม่ครบนะครับ อาจจะไม่เป๊ะตามแบบ นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็วางเป็นตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับอันนี้ผมก็จะสร้างเป็นสเกลที่ดูง่ายนะครับดูง่ายพอดูออก นะครับ อันนี้ก็วางสอดตรงนี้นะครับอาจจะวางปิดแค่ตรงนี้พอละนะครับนี่ ไม่ต้องวางหมดนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ก็วางทับปึ๊บ วางทับแบบนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาก็วางเป็นแบบนี้นะฮะตรงกลางเหมือนเดิมปึ๊บ อันนี้ก็หันเข้าหาตัวนะครับ ต่อมาก็เห็นแนวตรงนี้ไหมฮะก็ดันขึ้นมานะครับแต่อย่าเพิ่งใจเย็น นะครับดูดีๆ นะครับดูดีเนาะตรงนี้ปิดตรงนี้ ดูดีใจเย็นนะครับ แบบนี้นะฮะ อย่างนี้ โอเค นี่นะครับมุมจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ อาจจะค่อยๆย่นระยะเข้ามานะครับเห็นไหมครับไปให้ช้าละ ต่อมาก็วางบันไดอย่างนี้ครับปึ๊บ ประมาณนี้หลังจากนั้นก็ วางอย่างนี้ครับปึ๊บ เป็นลักษณะของบล็อก 3x3 นะครับ หลังจากนั้นก็วางบันไดหักล้อมนะครับจะเหลือจุดอยู่ตรงกลางแบบนี้ โอเคจากนั้นนะครับก็วางลักษณะแบบนี้เลยให้เป็นลักษณะของเครื่องหมายบวกนะครับ นี่ตรงนี้ เนี่ยเป็นกากบาทตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะวางบันไดหันหลังชนกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็วางเป็นยอดขึ้นมาตรงนี้นะครับนับ1 2 3นะครับตามด้วยนะครับกำแพงหินทราย1 2 3นะครับตามด้วยรั้วไม้ไผ่เนี่ย1 2แล้วก็ นะครับเห็นไหมฮะที่ถืออยู่บล็อกทอง ปึ๊บ จากนั้นก็ตามด้วยรั้วไม้ไผ่ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับยังไม่หมดนะครับ เราก็จะนำนะครับบล็อกนี้เลย นี่วางตรงนี้นะครับดูดีนะฮะ วางตรงนี้เลย ปึ๊บนี่ นำกำแพงหินทรายเนี่ยวางตรงนี้ ตรงกลางนะครับตรงกลางอย่างเดียวพอ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เราจะเสริมเข้าไปนะครับ ให้ครบถ้วน โอเค ไว้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะแทรกตรงนี้เข้าไปอีก ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แทรกเข้าไปแทรกเข้าไป นะครับประมาณนี้เลย ทีนี้นะครับเห็นช่องตรงนี้ไหมฮะเราก็จะแทรกเข้าไปเหมือนกัน แบบนี้ เฉพาะวงขอบนอกนะครับ ผมจะแทรกด้วยรั้วนะครับ รั้วไม้ไผ่โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครจะเสริมเพิ่มเติมอะไรอีกก็ได้ยอดนะครับจะต่อขึ้นมาอีกก็ได้ นะครับเนี่ยจะต่ออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ เนี่ย ได้หมดนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยเนี่ยแล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ ผมอยากให้สูงอีก เราก็เติมด้วยอะไรครับแท่งเอ็นเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เติมด้วยแท่งเอ็นนะครับแล้วก็โซ่แล้วจะเติมโคมไฟเข้าไปอีกสูงก็เต็มที่เลย นี่เอาให้เต็มที่ นี่นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบลักษณะของโซ่เนี่ย มีอีกบล็อกหนึ่งให้แนะนำ มีบล็อกหนึ่ง นี่ลูกกรงเหล็กนะครับแบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้ นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับชอบบล็อกแบบไหน นะครับสะดวกเลยแล้วแต่ สะดวกนะครับต่อมา เราจะใช้นะครับบล็อกบันไดเนี่ยวางกลับหัวตรงนี้บันไดไม้ไผ่นะครับปึ๊บ นี่ให้เป็นซุ้มของโค้งแบบนี้ เป็นซุ้มโค้งแบบนี้ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับ แทรกด้วยบล็อกบันไดไม้ไผ่นะครับขออภัยนะฮะบล็อกกลวยไม้ไผ่เนาะนะครับวางตรงนี้ นี่อาจจะวางอย่างนี้ ถามว่าถ้าเป็นบันไดไผ่ได้ไหมนี่ก็เป็นแบบนี้ นี่ แล้วแต่นะฮะจะเสริมอย่างนี้ก็ได้นี่ แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลย นี่ นี่ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องมีขอบตรงนี้ด้วยมีขอบด้วยนะครับปึ๊บมีขอบปึ๊บเป็นราวนะฮะตรงนี้ระเบียง นะโอเค เรียบร้อยครับ ต่อมาในส่วนของพื้นวางยังไงครับ ในส่วนของพื้น เดี๋ยวใจเย็นนะฮะ ผมก็จะวางเป็นขอบนี้ ขึ้นด้านไหนนะครับก็ทำทางขึ้นประมาณนี้ดูดีนะครับผมมาสร้างแบบนี้เนาะ นี่ผมจะสร้างแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ นี่ผมจะเริ่มขึ้นตรงนี้เลย นี่ ลากลงมา ใครจะสร้างเป็นบันไดวนหรือว่าเป็นบันไดแบบอื่นก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมจะสร้างเป็นบันไดลิงเนาะ นะครับผมก็จะสร้างแบบประมาณนี้ ดันขึ้นมานะครับอันนี้คือผมจะพยายามประหยัดพื้นที่มากที่สุดนะครับ นี่นะครับแล้วก็วางตรงนี้ครับปิดไปเลย นะครับ ต่อมานะครับ เขาก็ต้องมีในส่วนที่เป็นเพดานเนาะนะครับเราก็ต้องวางเพดานให้เขาด้วย คอนกรีตแดงนะครับอาจจะวางเป็นเพดานเนาะนะครับ อาจจะวางตำแหน่งประมาณนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้เราอาจจะใส่เป็นสีทองนี้ก็ได้ ตามสะดวก อันนี้ก็เป็นระฆังใช่ไหมครับ ผมจะลองสร้างเป็นระฆังดู นี่เป็นระฆังเนาะ นะครับผมก็จะสร้างแบบ ธรรมดาเรียบๆไม่ได้มีดีเทลอะไรมาก นี่ผมอาจจะสร้างประมาณนี้ นะครับ นี่แล้วทีนี้ผมก็จะใส่ระฆังจริงเนี่ยอยู่ด้านล่าง เพราะว่าระฆังใหญ่เนี่ยตีไม่ได้ นี่นะครับประมาณนี้ โอเคเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเนาะเวลาวางนะครับการจัดแสงผมก็จะใช้ นะครับ การจัดแสงที่เรียบง่ายเลยนะครับไม่มีอะไรมาก นี่ก็ปักไปตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ฟิกนะครับแล้วแต่ ทีนี้ในส่วนของประตูเนี่ยผมก็ใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ นะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ด้านบนก็อาจจะเพิ่มแสงสักนิดนึงนะฮะ จะวางไงดีอะเพิ่มแสงนี่ตรงนี้ก็ได้ โอเคสว่างเรียบร้อย เดี๋ยวนะครับเราจะเสริมนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับดูนะครับแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็ใช้นะครับบันไดวางนี้ เสริมเข้าไป นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เสริมเข้าไปเนาะ นะครับประมาณนี้เห็นไหมฐานดูนะครับ มีความนะครับลดหลั่นกันไปแบบนี้ นี่นะครับสวยงามยิ่งขึ้น โอเคประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นมดเงานะครับว้าวนะครับสวยสดงดงามอลังการสุดๆไปเลยนะครับนี่ก็คือหอระฆังทรงบุษบกนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับกรุงเทพมหานคร นะครับอันนี้ผมพาไปดูด้านในก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ให้ดูปึ๊บขึ้นไปปึ๊บมานะครับเราก็จะตีระฆังนะครับ ปึ๊บตีข้าง นี่นะครับสวยงาม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม